ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับตามแนวชายแดนไทยเนี่ยมันมันเงียบนะครับมันเงียบ มัน มันเหมือนกับว่ามันน้ำนิ่งไหลลึก ถึงไม่ว่าเราจะมองว่ามันเป็นแบบนิ่งๆอยู่นะครับสถานการณ์มันนิ่งๆอยู่เพราะว่าตอนนี้ทั้งฝั่งไทยเองทั้งทางฝั่งของเขมรเองเนี่ย ก็เตรียมการในการที่จะไปเจรจากันนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าจะเอากันยังไงนะครับ ว่าจะมีการตกลงกันยังไงหรือว่าจะเปิดฉากถล่มกันต่อเราก็ต้องมาเฝ้าจับตามองดูว่าวันที่สี่เนี่ย เหตุการณ์มันจะไปในรูปแบบไหนมันจะออกมาหน้าไหนมันจะถ้าเข้าทางฝั่งไทยหรือว่ามันจะมีผลบวกต่อทางฝั่งของเขมรเราต้องมาฟังดูครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ทางฝั่งของคนไทยเราเนี่ยโอ้โห เฝ้าจับตามองกันนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ทางฝั่งของ รัฐบาลไทยเดินทางไปเจรจากับทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามัน มันตามตูดเขมรทุกครั้งแล้วมัน อะไรนะผลทางบวกเนี่ยมันจะตกไปทางฝั่งของเขมรทุกที มันเลยทำให้ทางฝั่งของไทยเนี่ยพอเวลามีการ เจรจากันทุกครั้งขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยจิตใจเนี่ยมันรุ่มรุ่มดอนดอนมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับแต่ก็เราก็ต้องมาเฝ้าติดตามดูกันแหละครับว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าการที่มันมีข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมรหรือว่าประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีการเจรจากันแต่ถ้าเจรจากันได้ก็ถือว่าไม่มีสงครามแต่ถ้าเจรจากันไม่ได้ก็ต้องถล่มกันอีกรอบซึ่งตอนนี้เหล่านักวิชาการเหล่านักวิเคราะห์เหล่านักประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เหล่านักการทหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ไปในแนวทางเดียวกันนะครับว่า มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยพี่น้องก็คอยดูนะว่าสงครามรอบสองมันจะเกิดขึ้นมาแน่นอนแต่ที่แน่ๆครับตอนนี้ทางฝั่งของเขมรมันก็พยายามที่จะเข้ามายั่วยุเราเหมือนเดิม เข้ามายั่วยุครับโดยการที่มันได้ส่งโดรนเนี่ย เข้ามาบินลุกล้ำในอธิปไตยทางฝั่งของประเทศไทยบินเข้ามายันจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณที่มันเป็นฐานฐานบินนะครับกองบินยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันบินเข้ามานะครับซึ่งมันก็ออกมาตามข้อมูลข่าวสาร นี่คือสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการละเมิดอธิปไตยโดยชัดเจนแล้วมันไม่ปฏิบัติตามกฎ หรือว่ามันไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่วางกันเอาไว้นะครับว่าห้ามกระทำการยั่วยุหรือว่าการทำการล่วงล้ำอธิปไตยนะครับห้ามมีการเคลื่อนไหวทางทหารนี่ครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ทางฝั่งของเขมรมันไม่ฟัง มันไม่ฟังตอนนี้เขมรมันก็พยายามที่จะระดมกำลังทหารเข้ามานะครับจากข้อมูลข่าวสารเนี่ยทุกวันนี้มันก็ระดมกำลังทหารเข้ามานะครับพร้อมกับสิ่งที่มัน สูญเสียไปเนี่ยอย่างเช่นกำลังทหารที่มันสูญเสียไปในช่วงมีการรบกันรอบแรกเนี่ยที่มันมีการตุยไปเป็นจำนวนหลายพันคนนะครับไม่ใช่พันสองพันนะครับแต่หมายถึงว่าหลายพันคน บางข้อมูลบอกว่าหกร้อยกว่าคนบางข้อมูลว่าสี่ร้อยกว่านะครับ เออบางข้อมูลว่า หกพัน บางข้อมูลว่า สี่พัน กว่าเนี่ย มันข้อมูลไม่ตรงกันแต่ที่แน่ๆคือข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันแน่นอนว่าหลายพันคน แล้วสิ่งที่มัน เกิดขึ้นตามมาก็คือถึงแม้ว่าทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันจะออกมาปฏิเสธข่าวนะครับว่าทหารของมันไม่ได้ตายเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ไอ้การที่ ทหารเขมรน่ะ มันตุยไปแล้วเนี่ยไอ้วิญญาณที่มันละหีเล่ร่อนแบบที่ว่าตายแบบไม่รู้สึกตัวนี่แหละครับพี่น้องครับมันตายแบบที่ไม่รู้สึกตัวเพราะมันโดนมันโดนถล่มจากทางฝั่งของประเทศไทยจากทางฝั่งของกองทัพอากาศไทยจากทางฝั่งของปืนใหญ่ไทยเนี่ยมันตายแบบไม่รู้ตัวนะครับพี่น้องครับบางคนเนี่ย พอระเบิดห้าร้อยปอนด์ระเบิด สองพัน ปอนด์ลงทีเนี่ยตุ้มเดียวนี่ครับ หึ่มเดียวเนี่ยพี่พี่น้องคิดว่ามันตายแบบรู้ตัวไหมมันไม่รู้ตัวนะครับมันรู้ตัวแต่ว่าโอ้ตอนนี้เครื่องบินบินมานะเสียงเครื่องบินบินมานะแต่มันไม่รู้สึกตัวเลยว่ามันตายตอนไหนเพราะว่ามันไม่เห็นว่าระเบิดปลิวมาโดนมันตอนไหนแล้วมันระเบิดมันแตกตอนไหน มันก็เลยทำให้เป็นวิญญาณเล่ร่อนครับเป็นสัมภเวสงสัมภเวสีจะหาทางกลับบ้านก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์โอ้โหหลอนกันไปทั่วทั้งแผ่นดิน หลอนหลอนไปทั่วทั้งตามเขตชายแดนไทยเขมรครับ หลอนแบบชนิดที่ว่าทหารไทยก็ ถามว่ากลัวไหมทหารไทยผมเชื่อได้ว่าไม่กลัวนะครับผีเขมรเนี่ยเพราะทางฝั่งไทยเจ้าที่แรงนะครับทางฝั่งไทยเจ้าที่แรงผีเขมรมันมาทำอะไรไม่ได้ ผีเขมรมันหาทางกลับบ้านไม่เจอมันก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในป่านั่นแหละครับอยู่ในรอบฐานอยู่ในบริเวณที่มันตายนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้วิญญาณมันเป็นวิญญาณเล่ร่อน พอเป็นวิญญาณเล่ร่อนนี่แหละครับพี่น้องครับมันไปไหนไม่ได้ มันก็เล่ร่อนไปทั่วครับในพื้นแผ่นดินของมันนะครับปรากฏว่า พอมันไปหาทางกลับบ้านแล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลาที่มันจะหาทางกลับบ้านไปแล้วเนี่ยมันผ่านหมา <laughs> มันเดินทางผ่านหมามันก็ล่องลอยไปนะครับหาทางกลับบ้านแบบไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยหมามันเจอ หมามันเจอครับพี่น้องครับพอหมาเจอเนี่ยหมามันเห็นอยู่แล้วเพราะว่าสายตาของหมาเนี่ยมันชอบเห็นไอ้ของที่มันมันไม่ดีพวกนี้มันชอบจะเห็นผีเห็นสางเห็นวิญญาณเนี่ย มันก็เห่าหอนแหละครับมันเห่าหอนโอ้โหหอนระงมไปทั้งแผ่นดินเขมรเลยนะครับตามที่มีคลิปมีข่าวออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับที่มันมีคลิปเหตุการณ์ที่หมาหอนอืม ได้ยินไหมครับ อ่า เที่ยงคืน <laughs> เป็นเวลาเที่ยงคืน อ่า ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันต้องเพิ่มยังไง เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันทำให้ เกิดอาการหลอนขึ้นมาไม่ใช่ว่าหลอนในฝั่งไทยนะครับแต่ที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาตอนนี้นะครับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณอะไรอะไรบ้านบ้านกรวดหรือเปล่าบ้านกรวดเนี่ยมันอยู่ติดกับชายแดนไทยเขมรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบแต่หมู่บ้านเนี่ยนะมันน่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายแดนไทยเขมรแล้วหมู่บ้านนี่ปรากฏว่าไอ้ผีเขมรที่มันตายหวงตายหาไปตอนปะทะกับไทยรอบแรกเนี่ย มันหาทางกลับบ้านไม่เจอไม่พอแถมเสือกเดินทางหลงหลงทางก็มาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยอีกนะครับเดินทางหลงทางกลับเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนมันคิดว่าเดินมาทางฝั่งนี้แล้วมันจะเป็นพื้นแผ่นดินของมันบ้านมันก็คงจะมาทางฝั่งนี้มันก็เดินทางหลงกลับเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยปรากฏปรากฏว่า ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตามในเขตชายแดนไทยที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่มันมีการสู้รบกันนั่นน่ะ หมาในหมู่บ้านหอนกันโอ้โหจ้าละวันเลยครับมันมีคลิปออกมานะครับซึ่ง ซึ่งคนไทยในหมู่บ้านเนี่ย ไม่มีใคร คิดหรอกครับว่ามันจะเป็นผีของใครเขาคิดเป็นทางเดียวกันว่าเป็นผีของเขมรมันหลงทางมา <laughs> เป็นผีของเขมรมันหลงทางมาครับมันหาทางกลับบ้านไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีแผนที่ มันไม่มีแผนที่เข็มทิศมันก็เดินมั่วเดินซึมเหมือนคนเหมือนคนเดินเดินหลงป่านั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นแผ่นดินเขมร <laughs> มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพื้นแผ่นดินเขมรนะครับพื้นแผ่นดินไทยมันก็เกิดเพราะไอ้ผีเขมรวิญญาณเขมรที่มันตุยไปน่ะมันหลงทางกลับบ้านมันก็เดินมั่วเหมือนคนตาบอดแหละครับ มันไม่มีแผนที่เข็มทิศแล้วมันก็ทำให้หมานี่เห่ากันโอ้ยระงมถามว่าคนไทยกลัวไหมไม่กลัว คนไทยไม่กลัวครับเพราะว่ามันเรื่องธรรมดาแล้วถามว่าทหารไทยที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรกลัวไหมไม่กลัว ไม่กลัวเหมือนกัน และผมก็ยังจะเชื่อเลยว่า ทหารไทยที่อยู่ในฐานเนี่ยที่มันมีการถล่มกันแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย ผมเชื่อได้ว่ามันต้อง มันต้องมีคนเห็นเนาะมันต้องมีคนเห็นผีเขมร มันต้องมีคนเห็นผีทหารเขมรครับเพราะเขมรเนี่ยเวลาที่มันโดนลูกระเบิดแล้วมันตุยไปเนี่ย มันไม่มาเก็บศพครับพี่พี่น้องครับมันปล่อยให้เน่าขึ้นอืดตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรแล้วพอทหารไทยบอกให้มาเก็บมันก็ไม่ยอมมาเก็บ พอทหารไทยส่งศพกลับไปมันก็บอกว่าไม่ใช่ทหารของมัน นี่คือสิ่งที่มันทิ้งเลยครับสิ่งที่มันทิ้งเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับเมื่อทางฝั่งของเขมรเพื่อทางฝั่งของผู้นำเขมรมันไม่ยอมเก็บศพคนของมันไปเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่มีการเชิญวิญญาณ พอมันไม่มีการเชิญวิญญาณนี่แหละครับ มันไม่ไม่มันไม่มีการเรียกเชิญวิญญาณเพื่อที่จะกลับกลับบ้านกลับช่องของมันเนี่ยไอ้ผีพวกนี้ก็โอ้โหละเหเล่ร่อนไปเลยครับทีนี้เขวงเลยครับไม่รู้จะไปทางไหนไปทางไหนก็ไปไปไม่ได้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำของตัวเองไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ยอมที่จะมาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณหนีไปกลับไปบ้านตัวเอง เพราะมันทิ้งเลยปล่อยให้เป็นผีไร้ญาติไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ผีพวกนี้มันละเหเร่ร่อน หมาก็เห่าหอนกันทั้งแผ่นดินเลยครับทีนี้ <laughs> โอ้นี่คือสิ่งที่มันมันเป็นสิ่งที่มันน่าหดหู่เป็นอย่างมากครับที่ทางฝั่งของทางการเขมรทางฝั่งของทหารเขมรมันทิ้งนะครับมันมันแสดงถึงความโหดเหี้ยมอำมหิตของไอ้ฮุนเซนของไอ้จาระเม็ดของบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพของเขมรนะครับเราต้องแชร์เรื่องนี้ออกไปให้เยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขมรเนี่ยมันโดนล้างสมอง มันโดนล้างสมองเป็นอย่างมากมันโดนล้างสมองมันคิดว่าทหารของมันตายน้อย ทางฝั่งของประเทศเขมรตอนนี้มันก็ยังคิดว่าทหารของมันตายน้อยนะครับตายไม่มากมันเชื่อสิ่งที่ไอ้ฮุนเซนพูด แต่มันไม่เชื่อในสื่อที่ทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยได้พยายามที่จะนำมาเสนอนำหลักฐานความจริงมาพูด มันหาว่าทางฝั่งไทย fake news อีกสร้างข่าวเท็จข่าวลวงข่าวลือขึ้นมาอีก แต่พอผู้นำของมันพูดอะไรขึ้นมาโอ้โหมันเชื่อหมดเลยครับ ทหารของมันตายเท่านั้นคนเท่านี้คนนิดเดียวมันก็เชื่อไปหมด นี่คือสิ่งที่มันเป็นความโง่เง่าของคนเขมรคนของคนพวกเขมรกรอมนะครับพวกเขมรกรอมโอ้โหอย่างโง่เลยครับอย่างโง่ ผมก็เลยไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมประเทศเขมรมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ หลอนทั้งคนไม่พอ <laughs> พี่พี่น้องครับรู้ไหมครับว่าหลอนทั้งคนไม่เอ่ยหลอนทั้งผีไม่พอนะครับคนมันก็ไม่คนคนเขมรมันก็มาหลอนอีก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ในประเทศเขมรเลยก็คือ ในวงการของคนที่เป็นหมอคนที่เป็นพยาบาลเนี่ย มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย เพราะคนเป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นคนที่มีจิตใจดีใช่ไหมครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีจิตใจใจบุญสุนทานพูดจาพูดเพราะอย่างนี้แหละครับ คนที่มีอาชีพเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคนแต่ยกเว้นประเทศเขมรประเทศเดียวไอ้พวกเขมรกรอมนี่ครับ ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยพอมีเหตุการณ์การรบกันระหว่างไทยกับเขมรเกิดขึ้นมาเนี่ย หมอเขมรมันไม่เป็นแบบนี้ หมอเขมรมันโอทำให้ ทฤษฎีหรือว่าภาพลักษณ์ความเป็นโอ้ ไอ้นางฟ้าชุดขาวเทวดาชุดขาวเนี่ยมันมันลบล้างไปเลย มันลบล้างไปแบบสิ้นเชิงครับเพราะว่าทางฝั่งของเขมรมันไม่ได้ทำตัวเป็นนางฟ้าในชุดสีขาวหรือว่าเทวดาในชุดสีขาวนะครับแต่มันทำตัวเป็นตัวเหี้ยตัวสถุน ตัวที่มันต่ำตมตัวที่มันโอ้โหมันไร้การศึกษา เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งของเขมรทางฝั่งของหมอเขมรเนี่ยพวกหมอพวกแพทย์เขมรเนี่ยปรากฏว่ามันลุกขึ้นมาทำคลิปด่าด่าทางฝั่งของประเทศไทย อ่าผมเดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับมันทำคลิปด่าไทย
ពេទ្យក៏ចេះជេរដែរជេរ ថៃបងប្អូន
อ่ะ
អត់ទេបាក់ស្ដាប់ពេទ្យជេរបាក់ស្ដាប់
อ่ะพี่ๆน้องท่านไหนแปลได้ก็ช่วยแปลหน่อยนะครับ
ពេទ្យ ជេរមែន មានជេរអីខាពីអាចៅសៀមផ្លុក នេះ
นี่คือหมอเขมร
អាចៅសៀមផ្លុកជន់អុកនៅកដុំមមី
ถ้าเวลาสิบสองทุ่มนี่ไทยไม่หยุดไฟอ่ะ ผมอ่ะจะด่ามึงตลอดไป ไอ้ควายไอ้สัตว์
យើងទាំងអស់គ្នា
อืม
ចូលរួមដូចថារំលែកទុក្ខដល់គ្រួសារនៃសព
นี่คือหมอเขมรนะครับพี่พี่น้องครับนี่คือหมอเขมร
ទាំងអស់គ្នា នឹងហើយ សូមជូនពរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឆាប់រួចចាកពីសង្គ្រាមទាំងអស់គ្នាជួបតែសុខ សន្តិភាព ទាំងអស់គ្នា។
อ้าวพี่พี่น้องท่านไหนที่แปลได้ก็ช่วยแปลให้พี่น้องคนไทยได้ได้รับฟังหน่อยครับว่ามันมันพูดเรื่องอะไรนะครับ อ่านี่คือคลิปที่หมอเขมรมันออกมาด่าคนไทยด่าประเทศไทย ซึ่งมันทำให้ภาพลักษณ์ของพวกนางฟ้าสีขาวเทวดาสีขาวในในชุดสีขาวต้องที่ต้องมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลมีจิตใจบุญสุนทานต้องพูดเพราะพูดอะไรเนี่ยต้อง ช่วยเหลือคนทุกคนอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นประเทศเขมรโอ้โหเรื่องเนี้ย มัน มันลบมันลบจากความทรงจำของคุณกะเพราไปเลย ไอ้สิ่งที่มันเป็นเทวดาชุดขาวนางฟ้าชุดขาวเนี่ยมันไม่มีอยู่ในสารระบบของของคุณกะเพราเลยที่เป็นของประเทศเขมรนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงที่ทางหมอทางพยาบาลของเขมรเนี่ยทางไอ้เจ้าที่ทางการแพทย์ของเขมรมาอัดคลิปด่าไทยโอ้เป็นเรื่องที่มัน มัน มันหมายถึงเขมรเนี่ยมัน มันชั่วมันเลวมันไหลกรรม ไอ้การศึกษาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เขมรมันเจริญขึ้นเลยนะครับมันไม่ได้ช่วยให้เขมรมันเจริญขึ้นเลย พอหันกลับมามองดูทางฝั่งไทยทีนี้โอ้โหหมอไทยออกมาพูดอย่างพูดเพราะพูดหวาน ขนาดทางฝั่งของเขมรอัดคลิปด่าไทยอย่างนี้เราก็ยังไม่เห็นคลิปของทางฝั่งของหมอทางฝั่งฝั่งพยาบาลไทยเนี่ย อัดคลิปด่าโต้ตอบของทางฝั่งของหมอทางฝั่งของเขมรนะครับไม่มีใครหมอทางฝั่งไทยออกมาด่าโต้ตอบแบบปากพูดจาหยาบคายแบบนี้นะครับไม่มีเลย แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีแต่มันไม่มีคำหยาบออกมาจากปากจากปากของทางฝั่งหมอไทยเลยสักคน เออนี่คือสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างระหว่างหมอไทยกับหมอเขมร เพราะฉะนั้นผมก็ยังงงอยู่ไอ้ประเทศเขมรมันเป็นหมอหรือว่ามันเป็นหมา <laughs> หมอเขมรเนี่ยมันเป็นหมอหรือว่ามันเป็นหมาเห่าเห่าเหมือนกันเลย เห่าเหมือนผู้นำของมันเห่าเหมือนคนของเขมรทั้งแผ่นดินของทั้งทั้งประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็งงอยู่ว่ามันเป็นหมอหรือว่าเป็นเป็นหมา ถ้าเป็นหมอเนี่ยมันต้องพูดจาพูดเพราะและชอบมีจิตใจใจบุญสุนทานแล้วมีพูดอะไรชอบรักษาคนไม่เลือกการปฏิบัตินะครับ เขาจะไม่ออกมาเห่านะครับเขาจะรักษาและพูดเพราะ แต่ในฝั่งของเขมรเสือกไม่เสือกไม่มีจรรยาบรรณทางการแพทย์ไม่พอเสือกเห่าเก่งอีกสรุปแล้วมันเป็นหมอหรือว่ามันเป็นหมากันแน่อ้าวพี่พี่น้องลองเข้าไปคิดดูเอาเองนะว่าทางฝั่งของ ประเทศเขมรหมอประเทศเขมรเนี่ยมันเป็นหมอหรือว่ามันเป็นหมาแต่ที่แน่ๆก็คือความสำนึกในบุญคุณของพื้นแผ่นดินไทยพวกนี้มันไม่มีมันเนรคุณ ขนาดบ้านมันก็มีหมอมีโรงพยาบาลอย่างไอ้พวกปากเก่งปากกล้าเนี่ยไอ้หมอพวกปากเก่งปากกล้าพวกเนี้ยที่ออกมาด่าคลิปด่าประเทศไทยเนี่ย แต่พอเวลาคนตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยโดนหมออะไร พอเวลาที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะมาโดยการที่ทางฝั่งของผู้นำของมันเนี่ย มาทำลายทำร้ายคนไทยเนี่ยยิงโรงพยาบาลไทยเนี่ยมันเสือกจะเอาคนของมันเนี่ยที่มาทำร้ายมาทำร้ายประเทศไทยเนี่ยมารักษาในโรงพยาบาลไทยให้หมอไทยเป็นคนรักษา ทั้งที่ในโรงพยาบาลของมันก็มีแล้วหมอในโรงพยาบาลของมันปากเก่งปากกล้าทั้งนั้น เอามาออกคลิปด่าคนไทยโอ้โหเห่าไปแบบที่ว่ามันหมอหรือว่ามันหมากันแน่แบบเนี้ย เอาช่วยกันแชร์คลิปของคุณอภาออกไปให้เยอะๆนะครับให้ทางฝั่งของหมอเขมรให้ทางฝั่งของประเทศเขมรมันได้รู้นะครับว่าโรงพยาบาลของมันก็มี หมอในโรงพยาบาลของมันก็มี แล้วทำไมมันถึงจะส่งเข้ามารักษาในประเทศไทย ส่งเข้ามารักษาไม่พอแถมยังมาเห่ามาด่าคนไทยอีกสรุปแล้วมันเป็นหมอหรือเป็นหมาความสำนึกในบุญคุณของพื้นแผ่นดินไทยที่มีต่อพวกหมาหมาเขมรนั่นน่ะมันมีหรือไม่ เอ้าช่วยกันแชร์ไปเยอะนะครับช่วยกันแชร์ไปเยอะเพราะผมเชื่อในว่าการที่ทางผู้อะไรเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยทางฝั่งของไทยจะขึ้นมาอัดคลิปพูดจาหยาบคายแบบนี้มันไม่มีเลย มันไม่มีนะครับแต่พอหันกลับไปในฝั่งของเขมรเนี่ยโอ้โหเห่าเก่งยิ่งกว่าหมาอีก เป็นหมอนะครับแต่เห่าเก่งยิ่งกว่าหมาสรุปแล้วมันเป็นหมอหรือมันเป็นหมาอ่ะ เอาพี่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็พันสี่ร้อยกว่าท่านนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะแชร์ออกไปให้ถึงหูถึงตาหมอหมาเขมร <laughs> หมอหมาเขมรนะครับหมาหมอเขมรเนี่ย ให้มันดูนะว่าประเทศไทยเนี่ย ขนาดคุณมาทำลายประเทศไทยมาทำร้ายประเทศไทยเนี่ย คุณยังจะส่งคนของคุณมารักษาในโรงพยาบาลของไทยส่งมารักษาไม่พอแทนที่จะสำนึกนะครับเสือกพวกหมอหมาหมาหมอพวกเนี้ยเสือกมาอัดคลิปด่าประเทศไทย จรรยาบรรณทางการแพทย์ของคุณมีไหม ฝากคลิปของคุณกะเพรานี่ออกไปให้เยอะเพราะว่าผมเชื่อในว่าเขมรเกือบทั้งจังประเทศ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าพูดภาษาไทยได้หมด พูดภาษาไทยได้หมดนะครับ แล้วมันฟังภาษาไทยได้เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์คลิปของคุณกะเพรานี่ออกไปให้เยอะๆให้พวกหมาหมอพวกนี้มันได้สำนึกบ้างว่ามันเป็นหมอหรือว่ามันเป็นหมาทำไมถึงเห่าเก่งจัง <laughs> โอ้ช่วยกันแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับให้พวกนี้มันได้รู้สำนึกนะครับว่าโอ้มึงนี่ บัดซบสิ้นดีนะครับเอาเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิงหาคมนะครับ อืมเป็นวันที่สามสิงหาคมช่วยกันแชร์ออกไปเยอะนะครับเป็นวันหยุดด้วยนะครับวันนี้เรามาคุยกันหน่อยอ่ะพี่ๆน้องท่านไหนที่ มีความต้องการที่จะสนับสนุนนะครับทหารของเราที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรที่เขาอยู่แนวหน้ากำลังรบกันอยู่ตอนเนี้ยมันมีทหารนะครับมีพี่น้องทหารของเราที่ได้ร้องขอมาทางคุณกะเพรานะครับว่าตอนนี้เขาต้องการพวกกางเกงในพวกถุงเท้าพวกยารักษาโรคนะครับแล้วก็กรรไกรแบตเตอรี่เนี่ยตัดผมเนี่ยเขาต้องการนะครับแล้วก็มีพวกบุหรี่ด้วยนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีความต้องการที่อยากจะสนับสนุนช่วยเหลือ พี่น้องทหารของเราให้เขาได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ในการที่จะ มีขวัญและกำลังใจในการที่จะปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนมาได้นะครับถ้าพี่น้องไม่รู้ว่าจะส่งไปทางไหนหรือว่าจะส่งไปยังไงนะครับพี่น้องก็ add ไอ ดี ไลน์ของคุณกะเพราได้นะครับตามที่ผมได้ขึ้นให้ดูในข้อความนี้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนมาทางพร้อมเปย์หรือว่าเป็นหมายเลขบัญชีก็ได้นะครับเพราะว่าผมคุณกะเพราเนี่ยจะนำพวกนี้ ไปมอบให้กับฐานทหารที่เขาติดต่อเข้ามานะครับถ้าผมรวบรวมสิ่งของพอวันไหนเนี่ยครบวันไหนผมก็จะนำไปให้กับพี่น้องของเราที่อยู่ตามในเขตชายแดนไทยเขมรที่กำลังเผชิญหน้ากับเหล่าทหารหมาหมาเหม็นอยู่ตอนนี้ ให้ให้เขาได้ใช้นะครับตอนนี้เขาร้องขอมาพี่พี่น้องท่านไหนที่ที่มีกำลังพอนะครับก็ช่วยๆกันเนาะช่วยๆกัน อ่า เป็นเป็นการสนับสนุนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจกับพี่น้องของเรานะครับอ่ะพี่นพพรนี่บอกว่าหมามีคุณค่ามากกว่าเขมรเยอะอย่าเอาหมาไปเปรียบเทียบเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่มันมี มันมีน้องของผมคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ที่อยู่หน้าแนวเนี่ย เขาก็ได้ออกมาโพสต์ เขาออกมาโพสต์ข้อความนะครับว่า หมาเนี่ยเอาข้าวเอาปลาอาหารให้มันกินมันยังมีความสำนึกมันยังมีความสำนึกรู้บุญคุณคนที่ให้ข้าวให้ปลามันกินนะครับ แต่สำหรับเขมรเนี่ยขนาดเรายื่นข้าวยื่นน้ำยื่นอะไรให้มันกินเนี่ยให้มันโอ้มันรอดพ้นจากความอดอยากปากแห้งรอดพ้นจากความทุกข์ทรมานรอดรอดพ้นจากการบ้านแตกสาแหรกขาดของมันเนี่ยไอ้เขมรเนี่ยพวกเขมรกรอมเนี่ย มันไม่สำนึกบุญคุณครับเพราะฉะนั้นแล้วหมาดีกว่าเหม็นอ้าวหมาดีกว่าเหม็นนะครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ทางน้องๆผมที่อยู่ในหน้าแนวเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความแบบนี้ออกมา มันเป็นเรื่องจริงครับพี่พี่น้องครับถ้าเกิดว่าเราจะมองย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยตั้งแต่สู้ช่วงที่เขมรมันจับอาวุธขึ้นมาห้ามหันกันเนี่ยมันรบราฆ่าฟันกันขึ้นมามันไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนมันก็ตั้งหน้าตั้งตาหอบลูกจูงหลานกระเตงกระเตงกันเข้ามานี่ครับเข้ามาในอาศัยในพื้นที่ทางฝั่งของประเทศไทย ประเทศไทยก็ใจดีครับเปิดแขนอ้าแขนรับ เงินภาษีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไทยเอาไปช่วยเอาไปโอ้สนับสนุนเอาไปเพื่อที่จะไปซื้ออาหารเลี้ยงให้ชาวเขมรที่บ้านแตกสลายขาดหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยให้เขาได้มีอยู่มีกินให้เขาได้มีความสุขสบาย คนไทยใจดี พระพันปีหลวงของเรานี่โอ้โหสั่งให้ทหารเอาธงชาติไทยเนี่ยธงไตรรงค์ของเราเนี่ยติดกับยอดเสาไม้นะครับยอดไม้ยอดเสาไม้สูงชูขึ้นไปให้สูงๆตามแนวชายแดนไทยเขมรสูงไม่พอเอายอดเอาเสาธงชาติเนี่ยขึ้นไปติดอยู่บนยอดปลายไม้อีกเพื่อที่จะให้ธงชาติมันสูงตระหง่ามันมี เวลาลมพัดมามันจะโบกสะบัดทำให้เขมรที่มันหนีร้อนมาเพิ่งเย็นที่มันโอกหอบลูกจูงหลานกระเตงกระเตงเข้ามาจะถึงแหล่ไม่ถึงแหล่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมองมาในทางฝั่งไทยแล้วเห็นธงไตรรงค์เนี่ยปลิวไสวอยู่เนี่ยมันจะได้รู้ว่าเออข้างหน้านั้นอีกนิดเดียวมันจะถึงประเทศไทยแล้ว ให้มันมีกำลังใจในการที่จะโอ้มีกำลังใจในการที่จะหนีเข้ามาในทางฝั่งไทยทั้งทั้งที่ตอนที่มันหนีเข้ามาเนี่ยมันก็พังงาบพังงาบจะตายไม่ตายแหล่เนี่ยพอมันเห็นธงไทยธงชาติไทยปุ๊บเนี่ยมันก็มีกำลังใจ มันมีกำลังใจฮึดในการที่จะเดินเข้ามา พระพันปีหลวงทำถึงขนาดนี้นะครับมันก็สามารถที่จะ ทำให้คนชาวเขมรเนี่ยรอดตายไปได้เป็นหลายแสนคนครับ หลายแสนคนเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆเนี่ย ประเทศไทยเปิดแนวศูนย์อพยพตามแนวเขตชายแดนไทยเต็มไปหมดครับ แถวบ้านคุณกะเพราก็มีตั้งหลายศูนย์นะครับแต่ละศูนย์มีหลักหมื่นขึ้นแล้วครับแถวอำเภอกระลักแถวบ้านไฮเนี่ย บ้านไฮบ้านอะไรหลายๆบ้านเนี่ย เยอะแยะมากมาย แต่มันไม่สำนึกบุญคุณ มันไม่สำนึกบุญคุณนะครับ ให้ข้าวให้ปลาอาหารมันกินเนี่ยมันไม่สำนึกบุญคุณแล้วมันยังมาทรยศมันมาโอ้มันแหวงกัดเพราะฉะนั้นแล้วให้ข้าวให้ปลามันกินเนี่ยหมาดีกว่าเหม็นหมาดีกว่าเหม็นนะครับหมาดีกว่าเหม็นแล้วสิ่งที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาว่าทางฝั่งของไทยเนี่ย ทางฝั่งของไทยเนี่ยได้มีงบได้มีทุนให้ทางฝั่งของเขมรได้มาเรียนแพทย์ในทางฝั่งไทยด้วยนะครับอ่าเนี่ย นี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของทางฝั่งทางการไทยเนี่ยได้ให้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะให้เขมรน่ะได้ทุนการศึกษามาเรียนแพทย์ในทางฝั่งไทยแต่พอมันมาเรียนทางฝั่งไทยจบ มันเสือกเนรคุณพื้นแผ่นดินไทย โอ้มาอัดคลิปด่าประเทศไทยนี่มันสมควรหรือไม่เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงมองว่ามันเป็นหมาหรือว่ามันเป็นหมอถ้าจะเกิดว่าเอาหมาไปเทียบกับหมอเหม็นเนี่ยหมามันยังสำนึกบุญคุณคนที่ให้ข้าวให้ปลามันมากกว่าเหม็น <laughs> ใช่ไหมครับพี่พี่น้องครับใช่ไหมอ่ะพี่พี่น้องคิดว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพี่พี่น้องคิดว่ามันใช่ก็กดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมา แต่ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมคุณกะเพราพูดนี่โอ้มันไม่ใช่แล้วคุณกะเพราเหม็นนี่มันดีมันรู้จักสำนึกบุญคุณคนก็กดสองมาแต่ถ้าคิดว่าคุณกะเพราพูดนี่ถูกต้องเลยกดหนึ่งมารัวๆ อ่าที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เยอะนะครับแชร์ออกไปให้พวกเหม็นมันได้รู้นะครับพวกเขมรกรอมพวกเนี้ยมันได้รู้นะครับ